นี่อ้ำพาพี่เคนมาเที่ยวห้องสีเหลืองอีกแล้วเหรอ
ใช่ วันนี้เขาจะพาพี่เคนมาห้อง Backroom อีกแล้วนะ เพราะว่าวันนี้เขามีการอัปเดต skin ใหม่มาตั้ง 11 skin ด้วยกันน่ะ
โอ้โหอย่างเยอะแน่
อย่ารอช้าอยู่ใยเราไปตามหา skin ใหม่กันดีกว่า
มาเยอะเหมือนโกรธใครมา
ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องหยิบกุญแจสีเขียวกันก่อนนะ แล้วก็ไปไขห้องตรงข้างหลังตรงนี้เอง
อุ้ยอย่าบอกนะว่าห้องที่มีเจ้าตัว Backroom มาคุ้นๆนะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยพี่เคนจำได้เขาจำไม่ได้เอ้ย
เออมาแล้วมาแล้วอ้ามช่วยพี่เคนด้วย
มันมาแล้วยิงก่อนยิงก่อนเอายิงทีเดียวตายเลยเหรอ
เอ้าทีเดียวตายเลย
เฮ้ย <laughs> แสดงว่า Backroom เลือดมันน้อยดี
อุ้ยดีจุง เฮ้ยนี่แหละโอกาสนี่แหละอ้อมอ้าวมิกกี้มา
เอ้ยด้านหลังกรอบรูปของมิกกี้เมาส์อ่ะเราจะได้โล่ใหม่ที่เป็น skin ของมิกกี้เมาส์แต่ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นที่โดนเจ้าริดสีดำเข้าครอบงำมาเนาะ
โดนกลืนกินเรียบร้อย
ดูดิแม้แต่มิกกี้เมาส์ก็ยังไม่รอดอ่ะเอ้ยแต่ว่าน้องน่ารักนะดูดิ <laughs> ถึงแม้ลูกตาน้องมันจะหลอนๆก็ตามเถอะนะ
เวอร์ชันนอนน้อยนะขอบตาดำนิดนึง
นอนน้อยแต่นอนนะไม่เอาไม่เอานอนน้อยแต่ต้องนอนนานๆนะเอาเลยพี่เคนทางนี้เราไปหา skin ใหม่ดีกว่า
นอนนานเหมือนพี่เคนเนี่ยกำลังดีเลย
เอ้ยอดนอนไงทางนี้ทางนี้เราก็จะข้ามมาฝั่งคันนี้เหมือนเดิมนะคะ
ไปด้วยไปด้วย
แล้วก็ย้อนกลับมาที่ห้องนี้นี่
เฮ้ยนั่นไงเจ้า Backroom เกิดอีกแล้วว่ะ
เอ้ยไม่เข้าไม่เข้าเราเข้ามาซอกนี้ช่องแคบมะละกาตรงนี้
อุ้ยห้องใหม่เหรอ
เหมือนทะเลทรายเลยเฮ้ยวูดดี้
วูดดี้โอ้โดนแล้ว
มีงูอยู่ในรองเท้าบูทฉัน
เดี๋ยวพี่เคนไม่ใช่คนร้ายมายิงพี่เคนทำไม
เข้าประตูมาก่อน เราก็จะเก็บโล่ทอง skin ใหม่ได้ก็จะเป็น skin ของเจ้าวูดดี้ตัวเมื่อกี้อะเนาะ
อ๋อขอตั้งชื่อว่าวูดดี้พุงโย
เอ้ยวูดดี้โดนกรีดสีดำเข้ากลืนกิน
โอ้ไม่
เอ้ยดูดิถือปืนเลยมันเอาปืนยิงเราเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยปืนอะไรเนี่ยไม่แหลมเปรี้ยวไง
ปืนแก๊ปป่ะเนี่ย
ดูดิมือดำไปข้างเลยโดนกลืนกินไปครึ่งตัวแล้วนะเนี่ย
เหมือนปืนที่เขาไว้สำหรับจุดเตาแก๊สเลยดูดิ
เออจริงด้วย ที่ดังปัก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 เลยนะ
ใช่ ดังปักปักปัก
เหมือนเลย
เราไปดู skin ใหม่กันต่อดีกว่าเราต้องมาห้องตรงนี้เราก็ข้ามทางเดินตรงนี้สม่ำเสมอที่เดิมเลยอย่างเสมอเลยถ้าไม่ผ่านตรงนี้นะ
ไปเลย มาจนชิวนะเอาตัน
มาไม่ได้นะ
เดี๋ยวไหนลบก่อนโอ้ยพี่เคนตัวใหญ่
ถ้าเพื่อนตันทาง <laughs> เราให้เบนมานี่ทางนี้ช่องแคบตรงนี้ระวังระวังนะ
ว้าล็อกให้มา โอ้โหที่ใหม่อีกแล้ว
ค่อยๆกระโดดนะ
อุ้ยเดี๋ยวคืนล่างก่อน
นี่ เราจะได้โล่สีทองอันไหนนะ
ไปยังไงเนี่ยอ้ำ
ก็จะเป็น skin ของเจ้าสเมิร์ฟเนาะ
ฮึบฮึบมาแล้วฮ่า
เราก็จะได้ร่างของเจ้าสเมิร์ฟที่โดนเจ้ากริฟสีดำกลืนกินอีกนี่ไงได้มาแล้วพี่เคน
แปลงร่างเป็นเจ้าเสมอ
เฮ้ยสเมิร์ฟเขาจะน่ารัก
โอ้ยเสมอมาตัวนึงแล้วเนี่ยคงมาทั้งหมู่บ้านเลยนะเนี่ย
ดูดิ แขนดำไปข้างหนึ่งอ่ะ
โอ้ยน่าสงสารจังเลยหมู่บ้านของเจ้าพวกเสมอว่าถูกกลืนกินหมดแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยดูดิเออหลอนนะเดี๋ยวลูกตากับปากดี
อย่าลืมรีบพาเสมอเผ็ดมานะพี่เคนชอบ
แล้วก็ไป teleport ห้องต่อไปดีกว่าเนาะไปที่ห้อง Game Madness เนาะที่ห้อง Game Madness เนี่ยมันก็จะมี skin ใหม่อีกแล้วล่ะ
ตกใจ
ตกใจอะไร
ตกใจอ้ำอ่ะ
ตกใจเอาทำไมอ่ะ
หน้าตาเป็นสเมิร์ฟเลย
ตัวเองก็เป็นสเมิร์ฟเหมือนกันน่ะ
เออจริงด้วยลืมไป
ดูท่าเดินดิ
ตรงนี้เหรอ
กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเอ้ย
โอ้โหคุณแม่มา
คุณแม่หมูพิกกี้
ไปแล้ว
นี่กรอบรูปกรอบรูปเอ๊บนี่เดี๋ยวเขากรอบรูปไปก่อนเราก็จะได้โล่ใหม่มาก็จะเป็น skin ของเจ้าเบนเทนเหรอ
โอ้โหดูรูปดิทำไมจมูกเหี่ยวงั้นน่ะ <laughs> ไหนลองแปลงร่างสี
นี่เราก็จะกลายร่างเป็นเบนเทน
โอ้โห
แต่ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นกริดเข้ากลืนกินเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่แค่กลิกกินกินนะอ้อมมีแขนของโฟอาร์มงอกมาข้างด้วยแขนแดงเลย
แต่มา arm เดียวนะ
<laughs> มา arm เดียวนะมาไม่เป็นโฟอาร์มนะ
ใส่นาฬิกาเมทริสเนี่ย
ผ่านจะหมดปะเนี่ยมันมาแค่ข้างเดียวอ่ะ
ดูดิ เบนเทนยังไม่รอดเลยอ่ะดูดิ
โอ้ไม่
โดนทุกตัวโดนทุกดอก
ปากเยินเลย
เอาเลยพี่เคนทางนี้ก่อนที่เราจะเย็นซะเองนะ
ไปแล้วโลกเพตามมาข้างหลังแล้ว
ลอกเพเบนมาแล้วกลัวอะไรอ่ะเดี๋ยวแปลงร่างเป็นกิ๊ดเลยทางนี้ทางนี้พี่เคนห้องนี้ห้องนี้เลี้ยวนิดนึงเลี้ยวนิดนึงตีโค้งตีโค้งตรงไปตรงไปตรงไปก่อน
เดี๋ยวไปทางนู้น อุ้ยข้างหน้าจะมีใครมาตุ้ยแย่เราอีกไหมอ่ะ
มีดิมีทุกห้องนั่นแหละไม่มีห้องไหนที่ไม่มีหรอกนะ
โอ้ไม่ดีมั้ง
นี่ตรงนี้ตรงนี้เขาจำได้ละอยู่ตรงนี้
ทางนู้นเหรอเฮ้ยเห็นหางเจ้าหนูเปล่า
ต้องเข้าไปที่ห้องของเจ้าหนูยักษ์
โอ้ไม่ไปเร็วอ้อมันมาแล้ว
นี่เจ้าหนูยักษ์หันหลังอยู่เฮ้ยมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
โอ้ยมันดมฟิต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 ใหญ่ละอ้ำ
เข้าประตูเอาสีแดงสีฟ้าดีสีแดงนะสีแดงสีแดงแล้วเข้ากันเข้ากัน
สีแดงนะไปแล้ว ชเวฟ
เอ้ยนี่มันห้องอะไรเนี่ย Monster Inc ปะเนี่ยเฮ้ยนั่นมันเจ้าไหมหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ไม่อยู่ดิเจ้าไม้กำลังจะถูกกินกินแล้วอ้อมมันหนีใหญ่เลย
เราเก็บ skin ใหม่ได้หรือเปล่าเนี่ย
หวังว่าเจ้าไม้จะปลอดภัยนะ
ต้องเข้าไปในกรอบรูปก่อนถ้าเราเข้าไปในกรอบรูปเราก็จะเก็บ skin ใหม่ของเจ้าเจมพีจอลลี่เวนเนาะเอ้ยเจ้าเจมเอ้ย
โอ้โหตัวอย่างใหญ่อะวิน่ากอดจุง
อันนี้ก็มาจากเรื่องของ Monster Inc นะคะ
โอ้ยเรื่องนี้พี่เคนชอบ
เฮ้ย skin อันนี้สวยเพราะว่าตัวใหญ
แต่ไม่ได้ดูนานแล้วเนาะ
่
ดูว่าแต่ตอนเด็กๆแน่
ตัวใหญ่มากเลยจำไม่ได้แล้ว
ไหนไปหาตัวต่อไปกันดีกว่าตัวอะไรนะ
ลวกแพร่
โอ้โห
ลวกแพร่ขอผ่านทางหน่อยนะ
แย่แล้วโอ้ลูกพี่ปัดหน้า โอ้ยเกือบไป
ทางนี้ทางนี้กระโดดมานี่ก่อนเราจะมาทางนี้ต่อเนาะทางตรงนี้ต้องระวังแมวปัดพับฟ้าเพราะว่าจะลงท่อ
เฮ้ยท่อใครอะเนี่ย
ต้องระวังนะท่อตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าถ้าเป็นท่อนี่ก็ต้องเจ้านินจาเต่าจริงด้วย
เฮ้ยท่อนี้ไปได้หลายอย่างนะพี่เคน แต่ว่าที่น่เนี่ยมีนินจาเต่าแต่ว่าโดนเจ้ากริสสีดำเข้าครอบงำซะแล้ว
เฮ้ยนี่มันเจ้าโดนาเทลโลนี่นะใส่ที่ปิดตาสีม่วงด้วย
ทำไมต้องไงหน้ามองเพดานตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ยเป็นคนชอบพยักหน้าไงชะงึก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 
ดูดิ เวลาเดินก็ต้องพยักหน้าด้วยนะเฮ้ยดูขาดิ
งึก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 
โอ้ยขามันดำไปข้างนึงเราเห็นบ่
อะไรมันจะงึกงึกขนาดนั้นน่ะ
เอ้ยไม่เอาพี่เคนอันนี้ร่างน่ากลัวอันนี้นะคะต้องเข้ามาช่องตรงนี้ค่ะที่เป็นกำแพงล่องหนตรงนี้เนาะสีมันจะไม่เหมือนกันเราจะเก็บตัวเลขได้ค่ะเป็นบาร์โค้ด0294ป่ะเนี่ย
อุ้ยงวดหน้า
ว่าแต่ก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันคือรหัสลับ
รู้ว่างวดหน้าก็ไม่ออก
มาทางนี้ล่ะทางนี้ทางนี้พี่เคน
ไปด้วย
เดี๋ยวทางนี้นิดหน่อย
โอ้อยากบินได้บ้างจุง
เอ้ยอยากมีนั่นก็เติม Robux สิจ๊ะ
ว่าแต่ว่าแล้วเอาไอ้เลข4ตัวนี้ไปไว้ให้ใครอ่ะ
อ๋อนี่เขาจะพาไปอีกห้องนึงตามมาเลยตามมาเลย
ไปด้วย
ที่ห้องท่อระบายน้ำทิ้งเหมือนเดิมเลยนะไอ้เจ้าน้ำสีเขียวๆสีมรกตสีเขียวๆนี่แหละแล้วก็ต้องทะลุไปประตูตรงนี้ประตูชั้นที่2นี่ เดี๋ยวพี่เคนโอ้ยพี่เคนตันทางเขาอ่ะ
อ้าวทำไมไม่ขึ้นมาขึ้นมาเร็วที่บ้านให้อภัยแล้ว
ขึ้นไม่ได้มันบั๊ก
อาจี
<laughs> โอเคได้เลยละเฮ้ยห้องนี้ระวังนะพี่เคนเฮ้ยห้องเนี้ยนี่ที่ใหม่ที่ใหม่เห็นเปล่าเจ้าหลามันคุมอยู่
โอ้ยเจ้าหลามาแล้วนี่ไงเลขให้แปะตรงนี้
นี่ไง ให้แปะลงไปปะตึ๊บตึ๊บ
แปะป้องไปเลย
นี่ได้แล้วได้แล้ว
โอ้
skin ใหม่แล้ว
โดนแล้วโดนโอ้โดนกัดก้น
เฮ้ยได้ skin ของบัคไลเยียเฮ้ยเจ้าบัคไลเยียเลยนะ
อย่างนี้ต้องแปลงร่างคู่กับวูดดี้
ไหนเดี๋ยวลองแปลงร่างดินี่บัคไลเยียโอ้ยข้างหลังมีอะไรอยู่ด้วยอ่ะดูดิ
ชวบ อ้าวบัสไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ยบายดีเปล่า
บายดีดิดูข้างหลังของฉันก่อนดิ
โอ้โหงอกมาเต็มเลย
แปลกอะไรมาก็ไม่รู้
เจ้ากริกงอกเป็นปลาหมึกเลยนะ
เอ้ยมันคล้ายๆกับแทนใบพัดหรือเปล่าอ่ะ
เราไม่น่ารอดนะสองคนเลย
เอ้ยเราไม่รอดตั้งแต่แรกก็เห็นเปล่าดูจาก skin ก็รู้เนี่ยเอาล่ะพี่เคนไปกันที่ใหม่ต่อระวังระวังโลกเพ่นะ
เฮ้ยบัสยิงเลยยิงมาเลย
ยิงไม่ได้ยังไม่ได้กลายร่างเป็นกิ๊ดเลย
โอ้มา โอ้โอ้โดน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 โอ้ยวูดดี้มีปืนทั้งสองข้างแต่ยิงไม่ได้นะ
ทางนี้ทางนี้ กระโดดหนีไปก่อน นี่ มาที่ท่อตรงนี้ก่อนนี่เดินทะลุมาก่อนใครเดินนะใครเดินนะ
ระวังนะข้างหน้ามีเจ้าฟริฟ้า
อ๋อเจ้าฟ้าฟ้าเหรอไอ้เจ้ามาป่าฟ้าฟ้าเหรอมันหลงกลไปทางนู้นแล้วล่ะเปิดประตูก่อนฟึบนี่ประตูก่อนประตูก่อน
ไปเร็วไปเร็วจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้กระดึบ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 ไปกระดึบกระดึบฮึบฮึบไปผ่านห้องนี้ไปก่อน
ไหนเขามาซ่อนไว้ที่ห้องที่ห้ามลงอยู่แล้วเหรอ
วันนี้ไม่ลงหลุมนี่วันนี้ไม่ลงแต่ว่าลงนิดนึงละกันเพราะว่ามันอยู่ตรงปากทางเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เอาเฮ้ย แล้วทำไมเขาไปซ่อนตรงนั้นน่ะ
อ๋อเขาอยากให้เราแบบตื่นเต้น
โอ้ไม่แล้วจะไปหยุดยังไงตรงนั้นน่ะ
ก็กระโดดลงไปแล้วกด E เลยไงเอาเปล่าพร้อมเปล่าพร้อมเปล่าอันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเขาทำให้ดูกันนี่กระโดดลงไปแบบนี้เตรียมกด
ไปแล้วนะ ไปด้วยไปด้วย
E เลยนะเฮ้บกด E เลยนี่เราก็จะได้ skin ใหม่มา
มาแล้ว ฮึบมาแล้วเย้
เฮ้ยน่าจะเป็น skin ของเพนนีนะซึ่งมาจากเรื่องกัมบรอใน Cartoon Network หรือเปล่าอ่ะ
คนนี้ไงที่กัมบอกเขาแอบชอบอ่ะ
ไอ้เป็นมันฝรั่งเลย
โอ้ยน่ารักจุงแต่ว่าโอ้ไม่เขาก็โดนกลืนกินอีกคนแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหแขนเป็นปลาหมึกเลย
นึกว่าคุณมิสเตอร์หัวมันฝรั่งก็คือเจ้าเพนนีนี่เอง
เฮ้ยเขาเป็นถั่วเขาเป็นพีนัท
อ๋อเป็นถั่วพีนัทใช่ไหมเอ้ยแต่ว่าไม่เหมือนเดิมแล้วดูดิแขนข้างนึงเนี่ย
ดูแขนดิแขนด้วนไปข้างแล้วหยึกหยีหยึกหยีหยึกหยี
กลายเป็นถั่วไอ้ด้วนแล้ว
เดี๋ยวจะกระจี้เลย
<laughs> เฮ้ยดูดิเฮ้ยสยองอ่ะดูดิปากดำหน้าดำหมดเลยอ่ะมาเรามาห้องใหม่กันต่อดีกว่าเนาะเออเกือบชนลวกแพร่
โอ้โหโลกเพปาดหน้าทุกครั้งเลย
ลูกพี่เขาเป็นแบบคนคุมซอยอยู่แถวนี้
ขาใหญ่นะขาใหญ่นะขาใหญ่สนั่นซอยนะลูกเพ่โอ้เจ้าฟ้าฟ้ามาแล้วอ้ำยิงเลยยิงเลย
เจ้าฟ้าฟ้าก็คุมซอยอยู่นี่เอาเลยพี่เคนมาทางนี้ดีกว่า
ไปด้วย
อย่าเพิ่งไปสู้เลยเก็บกล่องตรงนี้ก่อนกล่องกระดาษพี่เคน
อ้าวนี่ไงบังเจ้าเรนโบว์เฟนเหรอ
เฮ้ยยังไม่มีเจ้าเรนโบว์เฟนนี่พี่เคนมาทางนี้ก่อน
นึกจะมาซ่อนจากเจ้าเรนโบว์เฟนนะเจ้าบูนะเอาไปวางที่ไหน แย่แล้วฟ้าฟ้ามา
นี่พี่เคนเก็บกล่องไว้ก่อน
ยิงเลยอ้ำยิงเลย
เดี๋ยวไปใช้ประโยชน์ก่อนเฮ้ย
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
มันไม่ยอมตายอ่ะเจ้าฟ้าฟ้าเลือดมันเยอะ
ทำไมมันถึกเนี่ย
ก็เลือดมันเยอะ
แย่แล้ว โอ
เอาห้น้าทิ่มเรา
เย้ชโย
ทางนี้ทางนี้นี่ต้องใช้กล่องมาวางตรงนี้
อ๋อตรงปุ่มแดงๆนี่เหรอ
ใช่ใช่เขามาบอกว่าให้เอากล่องกระดาษมาวางตรงนี้อ่ะ
วางด้วยวางด้วยอ้าว
วางเลยวางเลย
เฮ้ยติดตัน
ค่อยๆวางทีละคนนะ
เขาให้วางกันเดียวเหรอ
นี่ไงฟึบวางละแล้วก็เดินมาตรงนี้
โอ้โห ยังไม่ทันไปก็เห็นยี่ห้อแล้วว่าใคร
นี่ไงมิสเตอร์ครับ
ขอกินเบอร์เกอร์หน่อยครับ
เอ้ยวันนี้ไม่ทำเบอร์เกอร์ไว้กินนะ
อยากกินแพนตี้เบอร์เกอร์จุงเบย
<laughs> นี่เราก็จะเก็บ skin ของคุณมิสเตอร์ครับด้วยเนาะเอ้ยเหมือนกันเลยอ่ะดูดิแต่ว่าไซส์เท่ากันหรือเปล่าอ่ะต้องมาลองแปลงร่างดูนะปึ๊บนี่กลายร่างเป็นมิสเตอร์ครับ
และแล้วพวกเราก็จะไปขโมยสูตรลับแพตตี้เบอร์เกอร์
เอาเราเป็นคู่แฝดกันแล้ว
แต่เขานึกว่าเราเป็นมิสเตอร์แครปนะ
มิสเตอร์ครับหนึ่งมาแล้วเข้า
มิสเตอร์แครปตัวจริงนั่นไม่รู้เนี่ยแย่แล้วเอ้ยเขารู้ตัวเขารู้ตัว
เอารู้ว่าเราเป็นพวกแปลกปลอมเข้ามา
โอ้ไม่โอ้ไม่แย่แล้วแย่แล้ว
เอ้ยแต่ว่ามันมีโล่ใหม่ตรงนี้ skin ใหม่ตรงนี้พี่เคนเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ยมีอีกอันเหรอโอ้โอ้ตุยแล้วตุยแล้วโอ้ยังไม่ตุย
เอ้ยไอ้เจ้าตัวนี้เขาจำได้เจ้านกเมอร์ดิไค
อ๋อเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเฮ้ยได้แล้วอ้าวโดนอีกแล้ว
เจ้านกตัวนี้มันเกรียน <laughs> โอเคแล้วก็จะกลายร่างเป็นเจ้านกมอร์ดิไคนะคะ
อุ้ยตัวนี้ยังเหมือนน่ะ
ไอ้เหมือนน่าตาลัก
เขาทำเหมือนในการ์ตูนเลยนะอย่างนี้แปลว่าอีกสักแป๊บว่าต้องมีคู่หูเขามาด้วยแน่ๆเลย
ใช่ใช่ อ๋อต้องมีคู่หูมันอีกตัวใช่เปล่า
อย่างนี้ต้องตามมันทั้งเรื่องเลยนะ
<laughs> มันเยอะเกินไปเปล่ามาเรื่องละตัวก็พอมั้งมันเยอะเกินไปหรอกอย่างน้อยแบบพาเพื่อนมาอีกตัวก็น่าจะพอนะเอ้ยเหลือให้เรื่องอื่นเขาบ้างอะพี่เคน
อุ้ยกระพือปีกได้ด้วย
<laughs> ใช่เวลามันกระโดดมันจะกระพือปีกได้ด้วยไงก็มันเป็นนกก็มันก็ต้องมีปีกบินได้ใช่เปล่านี่ทางนี้ทางนี้ระวังโรคเพศกดนะ
โอ้โอ้โอ้โดนตันทางโดนวิตันทางแล้ว
อันนี้เข้าท่อกันต่อนะเอาท่อสีแดงบ้างแล้วกัน
สีแดงนะช่องเวฟโอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยรอดไหมรอดไหม
อ่ะสีแดงไปเลย ไปด้วยไปด้วย รอดรอดรอด
รอดแล้ว
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้พี่เคนทางนั้นไม่ใช่นะมันรถไฟ
ไหนทางไหนทางนี้เหรอ
ทางนี้ทางนี้
เอ้ยเจ้าพี่
นี่ ไม่ใช่พี่บันบัน
เออจริงด้วยอ๋อโดนบันบันกัดอูจะตายแล้ว
นี่ด้านหลังของห้องบันบันเนี่ยเราจะเก็บโล่ skin ใหม่ได้อีก skin หนึ่ง
อุ้ยบันบันโหดจุง
เป็นมิกกี้เมาส์รุ่นแบบฉบับบาดเจ็บนะ
เอาเฮ้ยโดนบันบันต่อยหน้าหมดละ
<laughs> นี่มิกกี้เมาส์นี่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่ามีผ้าพันแผลอยู่บนหูวะดูดิหูมิกกี้เมาส์ว่าแหว่งไปครึ่งนึงอ่ะโดนกัดวะเนี่ย
โอ้ไม่หูแหว่งเลยอะโดนบันบันกัดหูมาเลยไงเนี่ย
สงสัยจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
โอ้น่าสงสารจุงเบยพันผ้าพันแผลด้วย
ดูดิ ข้างหลังสะพายเป้ข้างหลังเลยนะ
ถึงเหว่งแต่ก็น่ารักนะ
โอ้โหแต่ละตัวนี่สะบักสะบอมน่าดูนี่เนี่ย <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็ตามหาที่ซ่อนลับๆของเจ้าสัตว์ประหลาดในห้อง Backroom ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบตามหา skin แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเล่นเกม Roblox กันไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย